สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องทำกินในถิ่นเรา เดี๋ยววันนี้จะไปทะเลนะครับ จะไปเที่ยวตกปลาแล้วก็เอาลอบไปดักปูด้วยนะครับ นี่ครับ ลอบอุปกรณ์เบ็ดอะไรเราเตรียมไว้ในรถแล้วเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับคันเบ็ดแล้วก็ ลอบปูอยู่ในกระสอบนะครับ ไปครับ เราจะลองไปหากินของทะเลมันครับ วันนี้ ตอนนี้ก็ถึงที่หมายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาลอบไปหย่อนข้างๆสะพานเนี่ยครับ ไปครับ เรียบร้อยครับหนึ่งอัน นี่ครับหย่อนตามใต้ดีครับ เสร็จแล้วครับ ได้หกลูก เชือกไม่พอ ตอนนี้ก็ได้สักประมาณชั่วโมงแล้วครับ ตกปลาไปเรื่อยๆยังไม่ได้สักตัวปลา เดี๋ยวไปดูรอบปูก่อนครับ นี่ครับ ได้ตวงครับ นี่ นี่ครับ ได้ตวงแต่ตัวไม่โตเอาได้อยู่ ไม่ได้ ได้ตัวเดียว เดี๋ยวไปดูข้างนู้นก่อน
ตัว เรียบร้อย สนใจไหมครับ
ดูครับปลาก็ได้ปูว้าย นี่ซะแล้ว
ปลาก็ได้ปูนี่
นี่ครับ ได้มาตวงปูนี่ ได้มาตวงนานๆได้ตวง แต่ปลาได้บ่อยครับ ทางนู้นได้อีกแล้ว เดี๋ยวออกเลย เว้ย ถ่าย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 
อะไร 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 เนี่ยอันนี้หางเหลือง ไก่หรือหางเหลือง โอ้ย ได้แล้ว โอเค โอ้ไม่กินเกี่ยวข้าง วิ่งชนตาเบ็ดเอง หางเหลืองอีกสัก
ได้แล้ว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 นี่ ตัวเล็กตัวน้อยเอาหมด นี่ครับ ไปตกเล่นๆเรื่อยๆ ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่ได้อีกแล้ว นี่ครับปลาเนี่ยมาเทใส่กะละมังแล้วนี่ครับที่ตกได้มาเนี่ย ปูได้แค่นี้ครับสองตัวเล็กๆเนี่ยโอ้โหปูนี่ขาดทุน แต่ได้ปลามานี่เพียงพอได้กับข้าว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ